วันนี้นะครับเราก็จะมาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของแปลงสาธิตของสาขาพืชผักนะครับ ในส่วนของการผลิตเห็ดนะฮะที่เราจะจัดแสดงในงานเกษตรแม่โจ้ของเราในปีนี้นะครับ ในส่วนของการสาธิตการผลิตเห็ดนะฮะเราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการผลิตเห็ดเศรษฐกิจนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยนะที่มีแนวโน้มนะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่มีโอกาสนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ดูกระบวนการผลิตนะครับ ยังไงก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ